รัฐบาลพรรคเพื่อไทยกลับมาคราวหน้า หวยจะออกทุกอาทิตย์ เอานี่เอาจริงครับ ออกมันทุกอาทิตย์ไปเลย ทุกวันศุกร์
Yes.
5 โมงเย็นหวยออก5 โมงเย็นหวยออก ทุกวันศุกร์ครับ ให้มันสุกร์กันไปเลยทั้งประเทศ รางวัลที่หนึ่งทุกวันศุกร์รางวัลละ1 ล้านบาท5 รางวัล ที่เหลือรางวัลละหมื่น เอากันอย่างนี้ครับ คือผมนี่เป็นคนไม่ซื้อหวยนะครับ แต่คนที่ซื้อหวยเขาบอกผมว่า เสน่ห์จริง ๆ ของการซื้อหวยไม่ได้อยู่ที่ซื้อแล้วถูกครับ อยู่ที่ซื้อแล้วถาก ถากคือผิดสักแต้มหนึ่งมันเสียวนานครับ มันได้พูดอยู่นั่นน่ะแต่ว่าเวลาซื้อเนี่ย ถ้าถูกได้เงินถูกไหมครับ ถ้าผิดเงินไปไหนครับ เจ้ามือกิน เพื่อไทยเนี่ย มีนโยบายกฎหมายเสร็จแล้วด้วย เสียดายอ่ะไม่ได้อยู่ทำให้เรียบร้อย ซื้อหวยแล้วเงินไม่หาย ซื้อไม่ถูก เงินเอาคืนได้ ซื้อถูกเอาเงินไปไอ้อย่างเงี้ยดีไหมครับ โอ้โห สายตาบางคนมีความหวังขึ้นมาเลยนะครับ แล้วซื้อหวยเงินไม่หาย ซื้อถูกได้เงิน ซื้อผิดเอาเงินคืนได้ ให้ซื้อยังไง ให้ซื้ออย่างนี้ ท่านฟังดีๆนะครับ คนที่อายุยังไม่ถึง 60 ปี ฟังทางนี้ก่อน สมมุติอย่างผมเนี่ย ปัจจุบันก็ 26 เข้าไปแล้ว เอา50ก็ได้เอา นี่50ครับ ถ้าเป็นผมเนี่ย50เขาให้ซื้ออย่างนี้ เขาให้ซื้อเลขหนึ่งเนี่ย50 บาท มูลค่านะ50 บาทท่านซื้อได้หนึ่งเลข เดือนหนึ่งหวยออกสี่หนเนี่ย ท่านซื้อรวมกันจะซื้องวดละเท่าไหร่ก็ได้ แต่รวมเดือนหนึ่งซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาท
You know I'm gonna get.
เพราะว่าถ้าบอกว่าซื้อแล้วผิดแล้วเอาเงินคืนได้ เดี๋ยวท่านไปขายที่มาซื้อ ยุ่งครับ เขาก็เลยล็อกจำนวนไว้เช่น หวยออกเดือนละ4 ครั้ง ผมซื้องวดแรก500 บาท ซื้องวด2,000ซื้องวด3อีก1,000ซื้องวด4 500ก็รวมแล้วเดือนหนึ่ง3,000อยู่ในกติกา แล้ววันศุกร์5 โมงเย็นหวยออก วัดกันไปเลยครับ ถูกเอาไปล้านหนึ่งถูกเอาไป10,000ผิดอย่าเพิ่งเสียใจ ผมอายุ50 ปี ถ้าผมซื้อเดือนละ3,000 บาททุกเดือน 10 ปีก็เท่ากับว่าปีหนึ่งมี 12 เดือนคือ 36,000ถ้าซื้อติดต่อกัน 10 ปีเท่ากับ 360,000 จากอายุ50ถึงอายุ60ผมซื้อหวยอย่างเงี้ยสมมุติว่าไม่ถูกสักงวดหนึ่ง ก็เท่ากับผมซื้อไปแล้ว 360,000 พออายุถึง60ผมเอาคืนได้ทั้งหมด เอาคืนได้ทั้งหมด ทั้ง 360,000 นั่นแหละครับ ไอ้นี่เขาเรียกหวยเกษียณ ให้เป็นการออมเงิน ระหว่างทางที่ถูกเอาไปถ้าไม่ถูกครบ60เอาคืนได้อย่างนี้ดีหรือไม่ดีครับ ดีหรือไม่ดีครับ พอเล่าอย่างนี้พ่อแม่ก็นั่งข้างหน้าก็ก้มหน้านิ่งเลยครับ ถามว่าทำไมก็กูเกิน60มันจะชวดใช่ไหม เราคิดแล้วครับ คนอายุเกิน60เนี่ย ก็ให้ซื้อ แต่ ให้เคลียร์บัญชีกัน3 ปีครั้ง ถ้าอายุยังไม่ถึง60เนี่ย จนถึง60ค่อยเอาเงินคืนแต่เกิน60 3 ปีมาเคลียร์กันทีหนึ่ง เพราะเกิน60แล้วบางทีท่านอายุ 70-80 เนี่ย เรากลัวว่าทิ้งไว้นานๆเผื่อท่านตัดสินใจไปไหนเสียก่อน เนี่ยจะกลับมาทำ แล้วเริ่มได้ทันทีเพราะกฎหมายเสร็จแล้วพรบหวยเกษียณจบแล้วครับ เหลือแต่ว่าเอาระเบียบปฏิบัติเข้าครม.แต่รัฐบาลนี้เขาไม่เอาเข้าต้องรอเพื่อไทยมาเอาเข้า บ้านเพื่อคนไทยกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็เกือบครบแล้วครับ แต่เขาไม่เดินต่อแต่เพื่อไทยกลับมาเดินต่อเป็นของประชาชน แล้วคราวนี้ในสนามเลือกตั้งจะมีนโยบายอีกมากมาย มามอบ ให้กับทุกท่าน ถ้าพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลเรื่องที่ค้างอยู่ที่ยังทำไม่เสร็จนี่เกือบเสร็จหมดแล้ว จะได้ทำทันทีครับบ้านเพื่อคนไทย จะเสร็จอยู่แล้วครับ เดิมเนี่ยวางแผนจะจับฉลากได้สิทธิ์ชุดแรก18 กันยายนแต่นายกถูกปลดเสียก่อน ท่านจำได้ไหมครับบ้านเพื่อคนไทย รัฐบาลเนี่ย จะสร้างบ้านในที่ดินของการรถไฟทั่วประเทศ แล้วให้พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์เนี่ยครับ ที่รายได้เดือนหนึ่งไม่เกิน 50,000 บาท จับฉลากกัน ถ้าใครจับได้เป็นเจ้าของบ้าน อยู่บ้านหลังนั้นมีบ้านเฟอร์นิเจอร์พร้อมติดแอร์ มีตู้มีเตียง ประทานโทษครับส้วมยังส้วมไฟฟ้า เล่าเรื่องนี้บางคนตกใจส้วมไฟฟ้าเนี่ยเวลาขี้มันช็อตไหมวะ พี่น้องก็อย่าไปกังวลขนาดนั้น รัฐบาลก็เตรียมของดีมาให้ ทั้งหมดเนี่ยจ่ายเดือนละ 4,000 อยู่เลยนะครับ และเขาจะให้อยู่ได้ 99 ปี 4,000 บาทต่อเดือน อยู่บ้านเฟอร์นิเจอร์ครบครับไม่ใช่บ้านอนาถา บ้านอย่างดี ปรากฏว่า พอรัฐบาลถูกปลด เขาไม่ทำต่อครับ แต่ถ้าเพื่อไทยกลับมาทำทันที